มีคนกล่าวพูดกันตลอดเวลาว่า ทำไมช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย ในประเทศนี้มันจึงห่างขึ้นทุกวัน ท่านประธานที่เคารพครับมันห่างแน่นอน ผมยกตัวอย่างง่ายๆปีนี้งบลงทุนประมาณเจ็ดแสนล้าน เป็นงบก่อสร้างประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน เรียนด้วยความเคารพครับ งบก่อสร้างในปัจจุบันไม่เหมือนอดีต การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านงบก่อสร้าง ไม่เหมือนอดีตครับเพราะอะไรครับ ปัจจุบันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยในเรื่องงบประมาณไปสู่แบงค์แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ งบลงทุนของประเทศนี้ แบงค์เอาไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมฝากท่านประธานถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยว่าต้องเข้ามาดูมันเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชน